สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเดินเกมฝ่ายบุกเล่นยังไงให้ชนะรู้จังหวะการเล่นว่าแบบไหนเนี่ยได้เปรียบมากที่สุดนะ เน้นอีกครั้งว่าผมเล่นเพื่อชนะนะ ไม่ได้เน้นแบบยิงเยอะนะ โอเคนะ เพราะว่าการทำคลิป แต่ละคลิปของผมเนี่ยก็จะบอกจุดประสงค์ในการทำคลิปอยู่แล้ว โอเคก็ การบุกเนี่ยรอบที่แล้วผมทำคลิปวิธีการเล่นฝ่ายป้องกันใช่ไหมรอบนี้จะทำฝ่ายบุกบ้าง การบุกก็มี2จุดนะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนต้องการสนับสนุนช่องผม และกำลังหาบริการรับเติมเกม Delta Force Mobile และ Steam ที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up ใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้น รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานมากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 6 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
ก็คือการบุกแบบจุดเดียว กับการบุกแบบ2จุด อ่ะวิธีการที่ผมเล่นแบบ บุกแบบจุดเดียวเลยนะ อันดับแรกเลยก็คือว่า เล่นคล้ายๆป้องกันเลยก็คือ ผมเนี่ย เริ่มต้นมาปุ๊บ ผมจะวางจุดเกิด นะจุดเกิดของอันนี้ผมเล่นตัว Recon ไงมันสามารถวางจุดเกิดได้ วางจุดเกิดใกล้ๆจุดที่เราจะบุกแล้วก็ต้องปลอดภัยเห็นไหมผมก็เลือกวางจุดเกิดปุ๊บวางเสร็จปุ๊บผมก็เข้าจุดบุกเลย ต่อจากนั้นเราก็มาดูว่า ตรงจุด A เนี่ยมีศัตรูยืนอยู่ไหมถ้ามีเนี่ยเราเคลียร์เลยเข้าไปเคลียร์ศัตรูในจุด A เลยจะได้ทำให้ยึดจุดง่ายเนี่ย เรียบง่ายมากเห็นไหม ขั้นแรกปุ๊บ หาที่วางจุดเกิดก่อน วางปุ๊บเข้าจุด A เคลียร์จุด A จบแค่นี้เอง ง่ายไหมผมเข้าไปเคลียร์เลยนะสไตล์ผมอะ คือบุกเข้าไปเคลียร์เลย เนี่ยเข้าเดินยัดเดินยัดเลย เอาใหม่ โอเคสร้างจุดเกิดปุ๊บเดินยัดเข้าจุด A เลยนี่เห็นไหม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะผมเดินยัดเดินไล่ยิงเลย เนี่ยเข้าไปในจุดเลยเพราะว่าศัตรูเนี่ยอยู่ในจุดนะถ้าเกิดเราไม่เคลียร์เนี่ยเราจะไม่สามารถยึดจุดได้เห็นไหมพอเราเคลียร์ปุ๊บ เนี่ยจุดมันก็จะเริ่มไหลลงไหลลงเนี่ยใกล้ได้แล้วเนี่ย ยัดศัตรูในจุดต่อ เกิดปุ๊บเห็นไหมศัตรูในจุดมีเยอะนะดูรอยสีแดงสิเนี่ยไล่ยิงไป ยิ่งศัตรูไม่มีเนี่ยเรายิ่งยึดสบายเนี่ยเคลียร์ในจุดก่อนเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เคลียร์ศัตรูในจุดก่อน ศัตรูในจุดไปไหนเคลียร์ไม่ให้เข้าจุดได้เนี่ย ศัตรูในจุดมันเยอะเห็นไหมโอ้โห สู่จุด A จุด A ใกล้ได้แล้วเนี่ย รู้สึกว่าทีมนู้นจะกดมาเป็นตี้นะเนี่ย เห็นชื่อ WN อะไรเนี่ย เหมือนกับโซโล่เจองัดยกตี้อ่ะ ทีมนู้นดูตอนนี้ก็ตึงๆนิดนึงนะ เพราะคนมาหลายคน แต่ก็ไม่ขนาดมือพี่หรอก ธรรมดา โอเควางจุดเกิดใกล้ๆจุดยึดนี่ ยึดแล้วก็ไล่ชาร์จเข้าไปในจุดนี่ เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมด โอ้โห โดนอีกแล้ว โอเค ไม่ต้องกลัว เราเล่น recon อยู่แล้ว จุดเกิดเราไวนี่ ปุ๊บ แล้วก็โถมเข้าไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โถมเข้าไป เคลียร์เข้าไปในจุด เข้าจุดเลย ยิง แล้วก็เคลียร์ศัตรูในจุด ศัตรูในจุดเยอะมาก ไม่ต้องกลัวตาย ตายก็เกิดใหม่ เพื่อนๆแบบตายไปหลายตัวติดเงี้ย เริ่มใจเสียไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องใจเสียอะไร เราทำตาม pattern ของเราได้เลย มันดีอยู่แล้ว นี่ pattern เนี้ยดีอยู่แล้ว ไล่เคลียร์ นี่ เข้าจุดแล้วก็เคลียร์ศัตรูในจุดนี่ pattern เนี้ยแหละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทีมนู้นมันเล่นดีอยู่ อันนี้ต้องยอมรับว่าทีมนู้นเล่นดีผมก็เลยตายบ่อยนะ แต่ไม่ต้องไปกลัวตาย เล่นเอาชนะอย่าไปกลัวตาย โอเค เห็นไหม ได้จุดแล้ว ตอนนี้น่าจะจบเกมไวนะ เพราะว่าผมเล่นแบบว่า รีบเข้ายึดจุดอะ น่าจะจบเกมไวอยู่ อู้นี่ขนาดไม่ค่อยได้แบบยิงนะ ตายเยอะเนี่ย ยิงไป21แล้วเนี่ย โอเค ต่อมาก็จะเป็นการบุกจุด B B มันจะมี B1 กับ B2 นะ สไตล์การเล่นของผมก็คือว่า ผมจะไม่อ้อม ผมจะประจันหน้าด้านหน้าเลย ไล่เคลียร์ศัตรูด้านหน้าเลย เพราะผมมั่นใจว่าผมยิงสู้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติมีเพื่อนอ้อมไปเนี่ย เราค่อยไปเกิดบนหัว เพื่อนที่อ้อมนะ แล้วก็วางจุดเกิดตรงนั้น แล้วก็อ้อมจากด้านหลังมายิงศัตรูด้านหน้า นี่เทคนิคผม ไป เดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็จะไม่อ้อมนะ ก็ไปเลยยิงตรงๆเลย เคลียร์ศัตรูให้หมด ถ้าใครเล่นไม่เก่งตรงนี้อาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็ค่อยๆฝึกไป เคลียร์ศัตรูด้านหน้า ทีนี้โดนควันก็เลยแบบว่าตัดสินใจถอยกลับมาก่อน เคลียร์ศัตรู เคลียร์ให้หมด ผมสู้ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร โอเค นี่ตรงนี้เป็นทางลัดนะ แต่ผมจะไม่วิ่งไป ผมจะไปเคลียร์ศัตรูด้านหน้านี่ตรงนี้ต่อ เคลียร์ศัตรูด้านหน้าไปเลย เคลียร์ให้เพื่อนไง เพื่อนจะได้แบบว่าคนไหนที่เล่นไม่ค่อยเก่งเขา บางทีเขาไม่รู้ทางลัดไง เราก็จะได้นำเหมือนนำทัพอะ เป็นทัพหน้า มันทับหน้าบุกเข้ายึด ดูสิ เอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนอย่างเพื่อนคนนี้เขาอ้อมไปแล้วก็เนี่ยเกิดบนหัวเพื่อน แล้วเราก็อ้อมไปศัตรูนะอันนี้ผมจะเล่นแบบจบเกมไวนะบอกไว้เลย นี่สร้างจุดเกิดไว้ตรงนี้ปุ๊บเข้า site แล้วเราก็มาดูศัตรูมีใน site ไหมโอเคศัตรูไม่มีใน site ปุ๊บ ผมจะหาที่วางจุดเกิดใหญ่เลยเพราะตอนนี้ผมได้จุดเกิดใหญ่แล้วเอาที่ปลอดภัยนะ จุด B2 เลยนี่ตรงนี้แหละ ตั้งปุ๊บโอเคจากนั้นเราผมจะไปยิงตัดศัตรูที่ด้านหน้านะเพราะว่าเพื่อนเรายังเข้าด้านหน้าไม่ได้ นี่ยิงตัดศัตรูด้านหน้า คือจริงๆอ่ะถามว่าทำไมผมไม่ไปยิงตัดศัตรูตรงเกิดศัตรูเพราะว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ศัตรูด้านหน้าเลย เพราะฉะนั้นเกิดศัตรูเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมี เรื่องมายิงตัดด้านหน้านี้ก่อนนี่ตรงนี้โอเคเห็นไหม จุด B2 จะได้แล้วแป๊บเดียวเอง บอกเลยว่าถ้าพี่บุกอุ้ยฝั่งนู้นมีคนชื่อเหมือนกันหลายตัว กดมาเป็นตี้จริงๆด้วย มาเหอะ กดมาเป็นตี้โซโล่ก็สู้ได้สบายมาก เล่นเก่งซะอย่างเล่นเก่งซะอย่าง ดูทีมเราโคตรโถมอ่ะ ทีมเราโคตรโถมอ่ะเจอจุดเกิดใหญ่ไปเอ้ยโอ้โหไม่ทัน หมดเลยขี้โม้อยู่ B2 น่าได้โอเค B2 ได้แล้วต่อไปก็ B1 อันนี้เราจะยึด B1 หรือ B2 ก่อนก็ได้นะเพราะว่า ระยะมันพอๆกัน แต่ผมเกิดตรง B2 อีกรอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจุดเกิดใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนมาเกิดเราจะได้150แต้ม ผมเลือกลงมาเกิดเพราะว่าผมจะได้แต้มคะแนนต่อนาทีเยอะก่อนโอเคแล้วก็ไปเคลียร์ B1 ไล่เก็บ B2 ยึดได้แล้วผมก็ไปเคลียร์ B1 ต่อ ขึ้นจุดเลยไม่ต้องกลัวตายขึ้นยัดจุดเลย เห็นไหมโอ้โหเก็บเรียบอ่ะ 4-5 ตัวคนเดียวอ่ะเนี่ย B1 ก็จะได้ละ โอเค B1 ได้เสร็จปุ๊บผมก็มาเคลียร์รอบนอกว่ามีศัตรูตรงไหนอุ๊ยอ้าวโดนอะไรอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็น ทำไมเม็ดเดียวแตกเลยเหรอรู้สึกมันล้มไวมากเลยนะ โอเคตอนนี้ B2 ก็จะเสีย โอเคผมวางจุดเกิดไว้ที่ B2 ผมขอเคลียร์ B2 ก่อนแล้วกัน ไป B1 ดีกว่าไปเคลียร์ B1 ยึด B1 ดีกว่าให้เพื่อนเคลียร์ B2 ไป ขอเช็คด้านหน้าแป๊บนึงนะ เพื่อนมันจะได้เข้ามาได้ เคลียร์ด้านหน้าก่อน ว้าย B2 จะเสียอีกแล้วโอ้โหสาดวางจุดเกิดแบกขนาดนี้ขอเคลียร์ B2 ก่อนนะ คือตอนนี้ได้หมดเลยจะเอา B1 B2 ก็ได้หมดเลยอะขอแค่ยิงศัตรูคือตอนนี้คีย์หลักก็คือยิงศัตรูในจุดให้เยอะที่สุดยิงศัตรูในจุดนะ ผมจะไม่ค่อยเน้นยิงตัดจุดเกิดเท่าไหร่นะขอเคลียร์ศัตรูในจุดก่อนตอนเนี้ย เล่นยาก B2 เยอะจัดเคลียร์ศัตรูในจุดก่อน อันนี้เป็นตรงนี้เป็นจุดเกิดศัตรูละผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ขอเคลียร์ศัตรูในจุดก่อนจะได้ยึด B2 โอเค B2 ได้แล้วพอ B2 ได้แล้วปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยเราค่อยดันลึกไป ยิงตัดเกิดศัตรูแล้ว พอ B2 เราได้แล้วนี่ไงนี่อันนี้คือเกิดศัตรู เคลียร์เคลียร์แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่าอยากให้ทำแบบแยก map หรือว่าตรงไหนจุดเกิดศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมสอนให้ได้นะ ก็เมนไว้ละกันเนาะเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเอ้ยชอบแบบเจาะจงกว่านี้หรือเปล่า เห็นไหม B2 ได้แล้วแป๊บเดียวเองผมเล่น รู้จังหวะไหนว่าควรทำอะไรเนี่ยสบายมากมันจะทำให้เราเล่นง่ายตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ไล่ยิงศัตรูไปเรื่อยๆรอจุดเกิดใหม่มา จุด C ก็เหมือนตอนที่เข้าจุด A เลย
ก่อนจะไปเล่นกันต่อ จะมาแนะนำเซต skin ใหม่ มาในธีมสาย dark สีดำทองสุดเท่ ซึ่งในเซตจะประกอบด้วยปืน CI19 ต่อมาด้วยปืน S12K และปิดท้ายด้วยปืน ASVAL และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเซต skin นี้ เรามีบริการรับเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือ Gas Top Up โดยจะมีทั้งหมด 3 แพ็คมาแนะนำนั่นก็คือแพ็คทดสอบดวง แพ็คดวงดี และแพ็คเหมากระดาน ถ้าใครชอบแพ็คไหนจัดแพ็คนั้นได้เลย คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
โถม มันมีจุดเดียวง่ายแล้วยังไงก็ชนะตอนนี้เราเหลือ188คน โอ้เดี๋ยวเกือบแตก มีนับเวลาถอยหลังแล้วทำไมเอาไม่ตายอ่ะ โปรอมตะบนนี้ ไปดันไป โอเคผมจะดันด้านหน้านะครับเทคนิคเดิมเทคนิคเดิมดันด้านหน้าไม่อ้อมนะ เทคนิคเดิมไม่อ้อมนะเคลียร์ศัตรูด้านหน้าให้เพื่อนสำหรับคนที่เล่นไม่เก่งจะได้แบบว่าไม่รู้ทางแบบอ้อมเราจะได้แบบ ถูกง่ายๆมั่นใจแล้วสู้ได้อยู่แล้วโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีน เฮ้ยได้อยู่เอาได้อยู่เอาไหลไหลไหลเฉยไหลเฉยเจอโดดยิง อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยโดนยิงแตก เคลียร์ตอนนี้ห้องกลางเรายึดได้แล้วอย่างเอาโดนหลังเรียบร้อย ตอนนี้ผมยึดห้องกลางได้แหละเพื่อนเราถ้าเกิดว่าเล่นกันเก่งๆก็น่าจะคุมโซนห้องกลางได้นะ ดูสิ อ่ะเกิดบนหัวเพื่อนแล้วกัน โอ้โหอะไรเนี่ยเกิดหัวเพื่อนเพื่อนพาซวยจริงเกิดมากลางดงระเบิดฟงระเบิดไฟงงไปหมดวางจุดเกิดโอเควางจุดเกิดทันโชคดีไป ตอนนี้เหมือนเพื่อนเราจะโถมอ้อมกันด้านขวานะ โอเคมีคนวางจุดเกิดใหญ่ สวยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนทีมเราเล่นเก่งโอเคแล้วก็วางจุดเกิดเล็กอันหนึ่ง save ตัวเอง ไป ตอนนี้เข้ามาในจุด C แล้วศัตรูโถมมาด้านหน้าเยอะผมไม่สนใจนะ ผมขออ้อมเช็คจุดตัดเกิดก่อน เพราะมันไกลไง เคลียร์ใน site ก่อนตอนนี้เคลียร์ใน site เคลียร์ใน site เข้าได้เคลียร์ใน site เช็คเกิดศัตรูไม่มีแสดงว่าตอนนี้ศัตรูอยู่เนี่ยห้องกลางด้านหน้าหมด แต่ผมจะไม่ขอไปนะเพราะว่ามันไกล ขี้เกียจคือไม่อยากจะแบบวิ่งไงมันเสียจังหวะเสียเวลา ไล่เคลียร์ตอนนี้ดีกว่า เคลียร์ใน site ดีกว่า เข้ามาใน site ขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องออกไปนอก site นะ เคลียร์ศัตรูในให้หมด นี่โอเค จุดเกิดเริ่มมาแล้ว เคลียร์ เกมไวจะจัดเลยนะตอนนี้เล่นเอาชนะเนี่ย จะบอกว่าไม่ตึงบอทอะไรก็ไม่ใช่อ่ะตอนเนี้ยเขาทำนู้นกดมาเป็นตี้ด้วยเนี่ย กดมาเป็นตี้นะเมื่อกี้ก็คนนะเนี่ยอะไรนะ WN WN น่ะ เนี่ยเคลียร์ชนะแล้วง่ายๆเห็นไหม ง่ายมากอ้าวโอเค สวย ก็คลิปนี้12นาทีเนี่ย เทคนิควิธีการเดินเกมว่าจังหวะไหนควรเล่นอะไรแบบไหนก็ตามที่พูดในคลิปเลยนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเห็นไหมเขากดมาเป็นทีมลองดูชื่อเห็นไหมเหมือนกันหมดอะ โซโล่ก็สู้ได้นะถ้าเราเล่นเป็นอะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ อยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรแนะนำอะไรก็เมนบอกได้ก็ 1,944 คะแนนต่อทีก็ธรรมดานะเรื่องปกติของช่องนี้นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ